ดีเฟนดี้เฟนฟ้าดีเฟนดนฟ้าคัแบกคับ็กเ๋ยวเก็บไมบอแบ็กเก็บม่บอแบ็กคับกคับ็กแบกนี้ทากำลังจะส่อคลิปนะมงกำลังจะส่อเตคำส่ออิสเยคำสออสส่ออสเยไปแล้วนะคำส่อสฟัีัคำส่อสได้มีโนเอฟเรเดียนคมีถูก่ยโหเลเดีนจะโนพีเีนี่ที่ฟิล์บอกใช่ใช่คิวอากาศโย้พูดอากาศเยคิวอกาศได้วันอินเกตออนอากาศอ้าสีาสอน่คิอากาศ วันเทนาเคสฮักเดอวอลวันแทนาเคฮักเดวอลแทงคิตเกตแทงคิตเกีแทงคิตเกีขอขอดิเฟนซ์นะดูดิเฟนซีลูกเกเดอบอลเรเร็วเกตเกตเกตเดอบอมสควอดแบ็กเดอบอมเขาเปลนแล้วเขาเล่แเขาเลนแล้วเขาเนแล้วแกูดแพูดแล้วเขาเริ่มค o m แบ็ nice comeback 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 c o m ค b a c k comeback g ม m e my ball โยกฟลาย o m e b a c k c o m e ก a c k comeback comeback my tank comeback โยก if o u o n t h ค v e the key lead c o m e b a c okay hit the gate keep h ม t t i n g the gate hitting the g a t แทงิดตะเกียดโยนไฟใส่มันหน่อยไอคอเดอะวอ ขาเลี้ยวไปทางเอไปโอเคโอเคนะปลอดภัยแล้วฮเกเวันฮเตอรเกฮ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 เกโย่ดีพีเไลท์คลบออ์ไลท์คลอร์แคฟูลไลท์ไลท์คอเอร์แคฟูลไลท์คอเอร์คฟูลดเฟนรฟอนดเฟนรฟอนโย่ไอซีอฟยูดอนแฮฟคลิาคัมแบ็อฟยูดอนแฮฟคลิิกเขคัมแบ็โย่กไม่บอมแบ็

้าโอเคคือต okay, right. okay, ี่ใส yeah, ่คือกะใส่คือกะใสบอบอนเปนัเก็บไปแล้วแคฟูแฟูแฟเดอลไลแคฟูเดอฟลไเก็แบ็กเก็บแบ็กฟลไเก็บแบ็กแบ็กไลยลบบไล์โคลบบบยๆไลคนเริ่มป๊อบบกบแคฟูเลตเดอะบอลเพลโยเมนเซิร์ดอนดูอันนี้ชิบแมเดนเลเดียนเลียวมาลยเไปแล้วเลไปแล้วเลนปแล้วเนีกลางคลิปแล้วเลเดียนอยู่กลางคลิปโอเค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 โออ ไช่ใ่อยอยอย I เฮลไฟวอก็หลมองนันนะยเรียน coming s o เรเดียน coming soon e v ฮีรเกตแทงแอิิับคิิกคิปฮิตติ้งเดอเกตแมนแทงการลนเดเกตที่สันฮิตเดฮเกตถ้าไม่ตดคิวเตี้ยาคไม่เต็มก็เดินกลับอะโแคฟูแคคฟูโดูคิอใส่ไฟที่ทุกอทงคิวเดอร์เกคิวเดอร์ Let's กลับมิ Let's go กลับมิ Come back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  Nice man Careful c a r e the line c o l o e back Come back Come b Bomb just be careful Baller ตีประตูซ้ายเหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่า Baller Baller hit หนู s o u gate for me Baller If you wanna play วันทูเฮียเอเดียนไปเอ็ด Okay Come back แล้ว Nice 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 Take no kill it Come back Take no kill it Come back No kill it Come back No kill it Come back มาซ่อมประตูบหรือไปซ่อมเาพามาหน่อยดิไม่มีพระโยอันี้ฮีเลอร์ฮีเลอร์ฮีเลอร์ปาร์ตี้ปาร์ตี้ฟิวอะเที่เยอะไปฝั่งนู้นหน่อยเอเลสไปนู่นเอเลสนเอาเอเลสนไปนู่นเอเลสนไปนู่นไมาโหหย่บโนบโส่งเอเลสนไปแล้วของเอเลสนไปให้บอลเรอร์มาเจอคู่บอลเรเตรียูฝั่งนู้นหน่อยโยเกดบอมสควอตแบ็กเกตบอมสควอตแบ็กโยบอสควอตทายทายทุก แค่ฟูแคฟูแค่ฟูแคฟูการก่อนแข่การ่นแ่การก่อบอเลิกจอทีมสปิกเจอเาเลิกเขาีสีเฮ้บาริต้าสคนอ่ะเขาดูกันแเดงล้วลูแทงออดฟอนอเแทงออดฟอนอีกฟ้าดูว่าคิดะแทงออดฟอนคิดแทงออดฟอนคัมแบ็กคัมแบ็กฟาส์คัมแบ็กฟาส์คัมแบ็ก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 ก็คัมแบ็กคัมแบ็กดอ์อคัมแบ็คัมแบ็คัมแบ็กคัมแบ็กสนแบ็กมบ็คัมแบ็กมคัมแบ็กคัมแบ็กคัมแบ็กแค ตีไปเรื่อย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 ถ้าตีได้ก็ตีถีไม่ได้ก็ถอยคือแอบยับไปเรื่อยตี่แตกตตแตกนี่ว่าโอเคตีไปตีไปตีต่อไปเลยคิพีตะเกียคิพีทิงตะเกียแทงอ f ฟโนค a l i n ตอนดูนอตโก้ if no h ล a l i n เฮ้ยครับบอลควอนโย่ดีเฟนเดอรอนอ์โอเคไนซ์บอลไนส์ไนส์โยเก็ตบอสควอนแบ็กเด็กเก็ตบอลเบสแบ็กเด็กเก็ตบอลเบสแบ็กโย่ดีเฟนเดอร์บอลอเไนส์แมนไนส์ฮิวดีฟอลไล่ิวฟอลไล่ิวฟอลไลโอ้ยว่าจะซีโปคิพีเพชคี ปิไว้ดไว้ประตูกี่เปร็นแล้วอะแปดสิบสีประตูหน้าของฝั่งผมใช่ไหมแปดสิบสี่เหอใช่ฝั่งผมฝั่งผมแตกล้วเดี๋ยวที่แหกีไปตีไปตีไปเดี๋ยวทมิ่งเราเดี๋ยวเราขึ้นเองแตกล้วแชปันะฟอสยโย่ดีเฟนซ์นะฟ้าไลท์สเปคัมแบ็ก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 โยเกม่บอแบ็คแชนบอลสตันมีคานเตอร์บอลบอลเยนี่คัมแบ็กคัมแบ็มีเ์เตอร์บอบอลเคาน์เร์บลบอลคงเล อันนี้อันนี้ถัววิชิลเกตอันนี้ัวชิงเกตโอเคเดนผูดแพ้ฝ้าเวแมนแค่คิดนิลเกตแมนตัวเดคั o n g ออกเดนไม่ coming ใครใครไม่มีหัวแข็งเดยถอยออกไกลๆหน่อยนะโยโยใคร coming ดิ coming ดิกรีกรีกมีกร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 อ้รีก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 รีรีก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 รีตรอกรีกรมกคคคคคคคกกีกกกีีีีีกีกีกทีกดทันคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็ค คัมแบ็คมแบ็กคัมแบ็คมแบ็โย่อล uh huh. right ี่คิิคลาวฮิตะเกโอล่คิิคลาวแคปฟูแคฟูโย่คิเฟนอลฟอนคิเฟนอลฟอนแคฟูดิเนอลฟอนมีคิิกจาเข้ามาโย่ i o n t have kiri e k แม้อนะได้หลายชีพโไม่มีหคิิฟีนะิเกฮิตเกตประตูขาสโอลมปิกเฮล์ประตูซ้ายไปไกบ้ามาเจอ16แตไลคอลเลอร์ลงไลคอลเลอร์นะแตีไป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 อันนี้

เข้าใจที่ผมจะสื่อไหมว่าเปิดประตูจากข้างในให้หน่อยโบวีจะแรงจะเข้าไปไเพื่อเปลี่ยนอินไซต์โอเพนเดกเก็ตพรอมีฟอร์มเลอินไซต์ขึ้นไปยากถ้าไปคนเดียวขี่หมามาหลา่ตัวอยูโบ้วเดบอให้ฮิลเลิฟมาฝั่งนี้เออมันเจอเปิดมันเจอหน่อยฮิวมันเจอหน่อยฮิวมันเจอหน่อยมันเจอเดินมามัเจอรีกาดเดินมารีกาดก่อนเดินออกมารีกาดก่อนเปิดได้ไหมพี่เปิดได้แล้วนี่มุนหมเฮ้ยคัมแบกคัมแบกคัมแบกโยดอนกวอินเฟิสคัมคัมแบ็กข้างในเป็นยังไงบ้างแข่มอนยัจะบลลาาบว้หน่อย เิกาดนะนอานกาอมงหนึ่คากาดอยู่ตรงกลางพี่ไอคเาในกาอิเากาดโอ้โหอี้ยมันยิงกูยับเลยย้ย่้บอม y u can get space f o the east to go in เคคิวกาด first วันดอยู่เอียงกาดเอาดายู่เอียงในกาดเอาดาอยู่เอียงนตรงกลางเลยตรงกลางเลยไปโดไเดาไปเดคกา first โอเคไอ้น้องคามินเย็น้องคามินเย็ฝั่งข้างหน้าข้างบนเคลียร์คืวที่เสร็จล้วโอเคคามิคมินสเตปบบิดสเตปบัฟปิดอริา คิวออเดอร์การ์ดอินไสคิวออเดอร์การ์ดแคฟเดโยแทงคามินแทงคามินวันเทนาเคนแบ็กมอคามินแคฟอเดอเวสฮีเลอรคามินอิคิวออเดอร์ไ้วันเอเกยออเดอร์การ์ดอีดับอีออเดอร์การ์ดดอีออเดอร์การ์ดโยไอนิดวันแบ็กมองออเดอเวสเแบ็กมองออเดอเซาโอเคแคฟูโอเวอร์เดอะวอลโย่เนอตเดนอตเด์โยเอกีร์ออร์เดอร์การ์ด f i e f o r วออร์เดอร์าร์ดะ กจะจ่อเซอร์เวของาสันะโอเครอรอไวสิวการแล้วว่จะสิวดการเฟิร์สสิวดการแล้วว่าิวดการเฟิร์สโซนโซนโซนช่ยมาคัมแบกอีสมาคัมแบกอีสมาคัมแบกอีสคัมแบกอีสคัมเอาไซวิสแทงวอชิงบีไฮเฟิร์สคัมแบกอีสเฟิร์สหมอนปิงคัมแบกอีสแทงแบ็กแทงดีเฟน์อนไเวสโอเคแทงดีเฟน์ออนไเวสไอแทงออนไเยัก่อยอขับรัโฮยะขัยะโยยะโฮยยะโยะโยะอ่อยหน่อยท โยฮักเดอะวอเดอะอีสสเปรหนอนอีสโอเคพี่เดีี้แทงลุกออกเดอะเวสเอนเซาแทงอุลออเดอะเวสแอนเซาวีโฮเฮีย o r t a l i l l a r o n โอเคโฮเฮียโฮเฮียโลิชกโฮเฮียโฮเฮียซาซาบงสวนซาบงส่วโอเคแคฟูคฟูบอมตอนเดอเาแคฟูแคฟูคนอนานอโยู่นอนอบิดโย่ผูน้อนอบิดตอนิปเดเพชเชอร์ูนอนอาบิดูนออบิดแอนโฮัมแบ็ก์เซากซนโฮเฮียเยเลดเด์คัมเลดเดนคัมนอนเพชเชอร์เดมนอนเลดเด์คัมเลดเดนคัมมันถอยไปหรือไง นมไปทางไหนหินหินบนีบี้ซอกบนอ่ะย้า่าคามิสซาควคาาคิแทงโฮมลยเวสก็คามี้คามิสแทนโฮมายเวสจะโทใครซาวลคสคีสมันจะอ้อมเราสงด้านถูกปะล่ะคามจโรหอชาเลนวะผมทำมันตำลงแล้วคามคานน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 อนนอนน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 นเ นี่อันนี้อ่วันจินอยู่นี่วันจินอยู่นี่ข้างบนเหรอวันจินอยู่หน้าวันจินอยู่หน้าใครมีอะไรข้างบนวะหน้าคำเซอรวิสคำเซวร์ไอ้ชาเลนอยู่ไหนคำเซอร์วิสชาเลนอยู่นี่ออนปิงผมเห็นนะมั็นแบบที่เล่ายจริงๆมันใบมันเดินมันเดินขึ้นในนี้มาแล้วเดินน้องมานเรื่อยๆหนึ่งจอออกซอกหน้าเลยซองกินเลยชาเลนอยู่อีชาเลนอยู่อี๋มันเดินเซาเรื่อยๆพี่มันเดินเซาเรื่อยๆพาดเดอสุขคำเซาคำเซาวคำเซาวดิเพี้ยงยาวๆยาวยาวจะเล่นน้อยมาทำให้น้องทำให้น้องทำแบ้น้องทำให้น้องอี๋แล้ว คำแบกน็อตคมแบกน็อตคำแบกน็อตคมแบกน็อตเนี่ยเขาจะไปเนี่ยคแบกน็อตคเวสคเวสคเวสที่บอมลงมาข้างล่างเลยที่บอมลงมาข้างล่างที่บอมลงมาข้างล่างนะผมเล่นข้างล่างแล้วคเวสคเวสไม่ยอมเล่นวสใช่คำเวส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 โย่โยวอกี้เล่นเออบอมส่วนชนชนชนไม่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 ไมคัมมมมมมมัมคม แทงแทงตอนสเตฟาเวของมีวส์คำนวเวสสเปนอเวสสเปนอเวสเซนโฮเอสพี่ยกแทงแทงโฮเอสชกวีเพียเฮียวีเพียเฮียมันเดินเสามันเดินเสาได้เลยโฮเฮียวโดนโดนเสาโดนเสาเล่นเดย์เล่นอลาว์เล่นเดยเล่นอลาว์โอ้คสเปนอเวสคำมิวส์โยบอมสควอสเต็คออมีบอมสคสม่เล่นกับผมรอบอมได้เลยตอนนี้แทงน้าเราแทงหน้าได้เลยเล่นเล่น่ทาเล่นท้าปกติดีกว่าบอมบอลแทงจากผมออกไปอ่ะรอโฮมปตี้มตี้อยู่แคทิชาร์โล่ของมิวสโอเคอ่ะโฮเฮียวโฮเฮียวโฮเฮียวโฮมิสไปแล้วไอ้โฮมิสเปแลอวดี Yeah, เนี่ชาฟอร์มีอยู่ที่ชาลูฟอร์มีให้พวบนก่อนไหมเคะไม่ไม่มาตีเข้ามาตีเข้าแล้วัมแม็กัมแม็กยูขำแม็กขแบ็กขำแม็กขแบ็กโหเหมือนโหัมแบ็กโหเย่อย่าย่เกนบอย่าย่าเ็งเ้องบอสขำแมนอเวสขำมกวแนเวสนเย็ดนเย็ดวลพาสิชคเดี่ยวดูวพาสิชคแมนโอ้ยเก็งน้องบอสเก็งน้องบอสเก็งน้องบอสเก็งนเองบอสเก็งน้องเก็งน้องบเ็น้องเก็งน้องบอสเก็งน้องบอสเก็้ยบอสเ

ไปแล้วรอรอใส่รอใส่เดี๋นดนดเนเธออนดเดวันลุกนโอเคคลิปอคลิปอคลิปอแค่คลิปอยใส่บอคำสรอออยเดี๋ยวนเธอนเดียววันเธอรอนลุกนัดเดีวันลุกนอนอดนัดีบิดไฟเซอัพ u e e two n วนเอานวดแนนดนนดน is is p k is pick นสเปดแนวนวคำสัสเปวคำส่งสเปวคำส่าคำ คบเสาคบเสาไับเสาหมุนไปเสามันจิอยู่เสาคบเสาคบเสาไอ้วันคบเสาคิใส่ในเสาโอเควีโฮคบเสาอวีโฮเลยเบกเลยเสสไอ้วันคำเสาอีส์คำเสาอีสเสาอีสคิวดวันจิหนอยีสคิววอล์กิงเสาอีสวันคิววอล์กิงเสาอีสคิววอล์กิงเสาอีสเดวพุชิ่งเดวอมไอ้วันคำซิงเสาอีสคิวคอมมิ่งอีสคิวคอมมิ่งอีสแท i ซีซีแทนซีซีแทนซีซีวอนนีวอนนนนมันขึ้นนินนเาขึ้นเนี้ เด่นเช่นเด่นเช่นกินอีกงกินอีกๆกินอีกๆกินอีกๆกิอีกๆกินอีกๆกินอีก i กินอีกๆก i นอีกๆกินอีกๆกินอ n กๆกิ p อีกๆกินอีกๆกินีกนอีกๆกนอีอีอีกๆกินอีกๆกินอีก o กิกๆกินอวนอกๆกินอีกๆกินอีกๆกินอีกอีกๆีกๆกินนอีกๆกินอีกๆกินอีกๆกิ s อีกๆกิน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 อ a กๆก รอมาคิปรอคิปรอลูกน้อยเวสลูกเวสไอัสเวสไอัสคิดิวคิวิวใส่คิดวิวใส่คิดวิวส่ยตัดิสมาลูกอีสายเบดนี B กู n นอีาวอีสาวอีสาวฮิดอีอีาสเปดเอาเกนเอสเปดเอาเกนอสเปดเอาเกนสเปดเอาเกนบอมบ์คีปดี เอาาโอเคขับพีซดบอว่าขับพีซัดบอค์ขับพีซัดบอโย่วงังขับวซัดบอขับพีซัดบอับพีซดบอยวินนเข้ากวสเข้าจากเวสเข้าเาเขาเข้าเข้าเข้าเราเขาเข้าเขาเ้าคข้าเาคขาเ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 ราเาเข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 าเาเขาเขาเาเข้าเขเข้าเข้าเเข้วเข้าเเข้าเข้าเข้เข้าอข้เเข้าเข้้าเิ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 ้วเาเเวสวอเวสวอเวสวอเา้เเเ้้าเเเ ทูวาดเวสซิปนาเวสซิปนาเวสซิปนววิ่งฐานมาเนี่คุณมาวิโต้ทานมากไม่งั้นฆ่าใครไม่ได้นะคเวสคำเวสอดมาคเวสพาสเดชคคำเวสพาสเดชกพาสเดชกที่มีฟุตในเฟนเดดโชเค้พาสเดชกพาสเดชกตามผมทานไดูมินเนียพาสเดชกไอวันพาสเดชกกันโภสีบีข้างหลังมันโดนแล้วแล้วพาสเดชกก่อนพาสเดโชกก่อนผมเรียกไอเก๋ไม่ได้ขอไอเก๋คั้งเกตคั้งเกตโยโทรยุดพารสเดือดโชกเซเวสออนเดอะบง เดินกันช้าหายเยอะกว่าจะมูฟแต่ละมูฟแต่ละมูฟแต่ละมูฟเนี่ย D P S pop ยสปีน,น pop โยสปน a m a r ตัวรวบตามผมหน่อยตัวรวบตามผมหน่อยไม่ไงั้นไม่มี p i พี่ on g จ,จับเพื่อนอยู่เอ้เรยเอยโอ้ยเยี่ยรถผักมันมันมันอยู่กับบัสตรงตรงหน้า <It 's S 3> oh, คาร์ซ่อนอ ใชู้ดเด้อะไสอยูบบ้แล้วแล้วสเปสเปดเอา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 คำเสาคำเสาสเปดเอาสเปดเอาเดฟเฟคเดเฟคคำเส้าคำเส้าคำเสาสเปดเอาสเปดเอาสเปดเอาวอลกินสเปดเอาดคับมิเอาวอลกินสเปดเอาวอลกินวอลกินคอมเตอร์ส่ไฟโฟร์ีคู่วันคอเตอร์ีเส้าคาตีเส้าคาตีเส้า เอสเป็นาเอสเป็นาเอสเป็นาบอวแคู่ดเดียวหนึ่ง west กิริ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 จ้าบอว์ west เออบอว์ west บอว์ west จ้าบอว์ดูหนึ่ง west บอว์คิดรีวิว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 วันบอว์คีบบอว์ยุคอับนอกกระดานอังกฤษ fucking อันนี้มอยวันวังน้อนวังน้อนวังน้อนเอวังวังน้อนดับยูอีดับยูอีวันดับยูอีดับยูอีวันดับยูอีดับยูอีคีบบอว์คีบบอว ดับอยอีดับดับดับับ f c k i n g อีดับ for the cap ตัวรวบรวบไปเลยดับ่ f u c k i n ีดับยว fucking อีดับอยู่อีดับอัูอีคบบิสดับอัู่อีแคบบิสดับอยูอีคิวบอกิ้งอินดับอยั่อีคิวบอกิ้งอินดับยูดับยู่ิวบ็อิ้งดินจนนนบบิสเดบัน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  ยคำสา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 อีสต์ดั e เดฟักกิ้งอีดับเดอบฟักกิ้งอีคิวคอมบิงสาคิวคอมิ้งสาคิวมีฮิล์คิวมีฮิลคิวมีฮิลคิวคอมิ้งเสาคิวคอมิงสาดับเดอบอีบอลเลอร์ดีพีเดับฟักิ้งูอดีพีเอสดับูอีไปลดับอีไปเราิฟักกิ้งนอตบนอตเดียวหน่อตดับูอีตัวรู่ไปดับอีแคปคูดับอีดับูอีอดอว์ดับูอีคิล็อกยิดอีคิวลอกดน่อยนอตี โอ้ทวีทูวันอ่อนจั๊กอ่อนจั๊กอ่อนจักนาอ่อนจั๊กหน้าอ่อนจั๊กหน้าอ่อนจั๊กนาคำซ้อมเราคำเราคำซ้อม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 ไปแล้ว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 รีบรีบจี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 ้จี้ที่เจ้าไอ้ขาเพื่อนเรซีแตกกันเยอะมาก DPS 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 เบรกจี้จี้จีจีจีไม่ผมสั่งเดินทำไมมาถึงเช้าทำไมไม่กดลงเท้าทำไมต้องนับห้าวะ DPS you need to wait for me เข้าไฟ when you use the boot or what Let's use your boot when you need to step up man. How the fuck you cannot like push on the front? Come back come back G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  กว่าจะเดินกว่าจะก้าวกว่าจะไดเอ่นเกตคือเที้ยนานยี่เที้ยแบบ Let's go Yep you should do a b r e n so low no here Yeah Yeah